แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีโอกาสลุ้นนะครับได้ตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ ข่าวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับย้อนกลับไปครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวจากทางเกาโชแมคาโต้ครับบอกว่ามีรายงานข่าวว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้กำลังจะพิจารณานะครับดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมาร่วมทีมนะครับแล้วก็ลักษณะในการดึงตัวนะครับหลายคนก็จะบอกว่าแมนยูนาทีนี้ตังค์ไม่ค่อยมีไม่ใช่เหรอ ก็ในข่าวรายงานนะครับบอกว่าจะใช้ทางลาสมุสฮอยลุนนะครับกองหน้าจอมฝืดคนนี้นี่แหละครับเป็นหนึ่งในส่วนของสัญญาครับโดยจะมี ราสมุสฮอยลุนนะครับบวกกับเงินอีกสี่สิบล้านยูโรด้วยกันนะครับมอบให้กับทางนาโปลีเพื่อแลกตัวทางวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับถามว่าดีลนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมนะครับผมก็มองว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับก็อย่างที่เราได้เห็นกันตอนนี้การยิงประตูจากกองหน้าของแมนยูไนเต็ดนี่ฝืดมากครับโดยเฉพาะนักเตะอย่างลาสมุสฮอยลุนนะครับฤดูกาลนี้ครับผมเข้าไปเช็คดูนะครับการลงเล่นทุกรายการของฮอยลุนครับสามสิบสี่เกมทุกรายการฮอยลุนยิงไปเพียงแค่เจ็ดลูกครับแล้วก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ครับสามสิบสี่เกมมีส่วนกับประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่แปดลูกเท่านั้นครับเป็นค่าเฉลี่ยที่ถือว่า อ่อนมากครับสำหรับทางฮอยลุนนะครับแล้วก็นับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกครับยี่สิบสองเกมที่ลงเล่นนะครับยิงได้เพียงแค่สองประตูเท่านั้นครับนี่คือกองหน้านะครับแต่ว่าโอ้โหผลงานนี่มัน มันก็ ตอบได้เป็นอย่างดีนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับส่วนทางฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับผมเข้าไปดูนะในเรื่องของรายละเอียดสัญญาต่างๆครับตอนนี้วิกเตอร์โอซิมเฮนครับเหลือสัญญากับนาโปลีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับนั่นหมายความว่าหลังจากสัญญายืมตัวจากกาลาตาสรายนะครับสัญญาของโอซิมเฮนกับทางฝั่งของนาโปลีจะเหลืออีกหนึ่งปีด้วยกันแล้วก็ตอนนี้มูลค่าทางการตลาดของโอซิมเฮนครับ Transfermarkt ครับเขาตีไว้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรด้วยกันนะครับแล้วก็ ผลงานในฤดูกาลนี้ตอนเล่นกับตุรกีครับไปเล่นอยู่กับกาลาตาสรายยี่สิบเจ็ดเกมครับยิงไปยี่สิบประตูแล้วก็ทำห้าแอสซิสต์ด้วยกันก็มีส่วนกับประตูของทีมอย่าง กาลาตาสรายนะครับอยู่ถึง ยี่สิบห้า ลูกด้วยกันนะครับค่าเฉลี่ยก็คือมีส่วนกับประตูของกาลาครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งนัดต่อหนึ่งลูกเลยนะครับถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีอยู่ครับสำหรับทางวิกเตอร์โอซิมเฮนครับเอาง่ายว่าถ้ามาเปรียบเทียบกันนะครับเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยหรือว่าการจบสกอร์อะไรต่างๆครับวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ดีกว่าทางราสมุสฮอยลุนอยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับจากกรณีดังกล่าวนะครับในเวลานี้นะครับราคาของราสมุสฮอยลุนตลาดครับเขาประเมินอยู่ที่อันนี้ผมดูจาก Transfer Market นะครับ ตอนนี้ราคาของฮอยลุนนี่เขาประเมินอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรนะครับแต่ว่าประเมินสูงมากครับแล้วก็ตอนที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ ตอนที่ย้ายมาจากอตาลันตาอยู่แมนยูไนเต็ดเวลานั้นครับค่าตัวของ ราสมุสฮอยลุนนะครับเจ็ดสิบสี่ ล้านยูโรด้วยกันนะครับก็ถือว่าก็ต้องยอมเลยครับต้องยอมขาดทุนครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สำหรับสโมสรแมนยูครับเพราะว่าความรู้สึกผมนะณเวลานี้ครับฮอยลุนลงเล่นกับแมนยูไนเต็ดก็ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแถมตัวหนึ่งตัวฟรีๆครับไปให้คู่ต่อสู้เพราะว่าการเล่นของฮอยลุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาช่องการเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับฮอยลุนทำไม่ได้เลยนะครับการเก็บบอลการพักบอลนะครับก็ถือว่าไม่ได้ เท่านั้นยังไม่พอครับในเรื่องการจบสกอร์ครับ ก็ถือว่าตัวเลขมันก็ฟ้องอยู่นะในเกมพรีเมียร์ลีกครับเล่นไปยี่สิบสองเกมยิงไปเพียงแค่สองลูกเท่านั้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่ตอบได้ชัดแล้วนะครับว่ามันมันก็ยากครับที่ฮอยลุนจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแน่นอนนะครับ กรณีนี้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะครับนักเตะอย่างโอซิมเฮนเองก็ถือว่าคงจะหมดอนาคตแล้วนะครับในทีมของคอนเต้กับนาโปลีครับเชื่อว่าทางฝั่งของคอนเต้ก็ต้องการที่จะขายออกจากทีมไปแล้วครับส่วนนักเตะอย่างฮอยลุนนะครับก็ดูเหมือนว่าทางรูเบนอโมริมเองผมก็เชื่อลึกๆได้ว่าเขาเองก็อาจจะอยากจะได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมครับแล้วก็ดูจากฟอร์มการเล่นดูจากรูปร่างลักษณะอะไรต่างๆครับทางโอซิมเฮนก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับถ้าเลยมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตัวนักเตะเองครับอย่างโอซิมเฮนได้ย้ายออกจากนาโปลีไปหาสโมสรใหม่ก็ถือเป็นเรื่องที่โอเคแฟร์ๆนะครับส่วนทางฮอยลุนผมก็เชื่อก็น่าจะยุติธรรมสำหรับเขาเหมือนกันนะกับการที่ถ้ามีโอกาสย้ายกลับไปในลีกอิตาลีอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ไปอยู่กับใน มือของคอนเต้ครับผมก็เชื่อว่าก็มีโอกาสที่กลับมาเฉิดฉายได้แต่ถ้าเกิดอยู่ที่อังกฤษความกดดันอะไรต่างๆก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นถ้าเกิดดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับมีการสับแลกตัวกันนะครับแล้วก็พ่วงเงินอีกสี่สิบล้านยูโรไปให้กับทางนาโปลีเพื่อขอซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมานะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็มองว่า มันน่าจะเป็นการ win-win กันทุกฝ่ายนะทั้งโอซิมเฮนทั้งฮอยลุนครับรวมไปถึงทั้งสองสโมสรด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าด้วยการที่นาโปลีครับซื้อนักเตะจากแมนยูไนเต็ดไปอย่างสกอตต์แม็กโทมิเนแล้วแม็กโทมิเนฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากๆกับทางนาโปลีครับมันก็จะมีส่วนเหมือนกันนะครับที่อาจจะทำให้การย้ายทีมในครั้งนี้มันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนาโปลีก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็นักเตะเองก็ถือว่า ก็ก็โอซิเมนก็เชื่อว่าอยากย้ายฮอยลุนผมเชื่อว่าถ้าเกิดกลับไปอิตาลีอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะ happy อยู่นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากผมนะครับก็เชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆและผมก็เชื่อว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับจากสถานการณ์ที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆผมก็เชื่อว่าก็น่าจะเป็นดีลที่โอเคนะครับจ่ายสี่สิบล้านยูโร แล้วก็ได้ปล่อยนักเตะอย่างราสมุสฮอยลุนออกจากทีมไปด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะโอเคเพราะว่าถามว่าฮอยลุนนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้จะหาสักทีมหนึ่งมาซื้อฮอยลุนไปร่วมทีมครับไม่มีทางครับไม่มีใครมาซื้อหรอกครับแล้วก็ สัญญาของฮอยลุนเหลือกับแมนยูเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับมันก็ ยากแหละครับที่ใครจะมาซื้อตัวไปร่วมทีมนะครับผมว่าลักษณะแบบนี้แหละน่าจะโอเคแล้วก็ฮอยลุนอายุ ยี่สิบสอง ปีด้วยก็เชื่อว่าถ้าไปอยู่ในมือคอนเต้ก็มีโอกาสที่กลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลนี้นะครับสลับคู่ระหว่างราสมุสฮอยลุนแล้วก็ทางวิกเตอร์โอซิมเฮนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และในเวลานี้นะครับใครที่จะออกรถยนต์นะครับแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Swift ครับตอนนี้มีแคมเปญครับ Swift You Up ครับมีอะไรบ้างครับฟรี Suzuki Warranty เจ็ด ปีด้วยกันครับหรือเลือกรับส่วนลดกว่า ห้าหมื่น บาทด้วยกันครับแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับมีกล้องแถมให้ด้วยนะครับหากใครสนใจดีลนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับแล้วก็ใครอยากไปขับรถด้วยตัวเองครับว่าดีขนาดไหนสำหรับทาง Suzuki Swift ครับไปขับได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับหรืออยากจะดูรายละเอียดต่างๆนะครับเพิ่มเติมของข้อมูลรถต่างๆว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเข้าไปดูได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับฝากด้วยเลยกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ